ถีบด้วย
ครั้งหน้าเราจะ มารีวิวของเล่น แมวอะไรอีก สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในช่อง Win Story กันอีกแล้วนะครับ บอกเลย โอเคครับ วันนี้นะ เราจะมารีวิวของเล่นแมวที่เราไปซื้อมา จาก ร้าน ขายอาหารแมวนะ ซึ่งที่เราซื้อมาแล้วจะรีวิววันนี้มีอยู่2อย่างด้วยกัน อย่างแรกนะ ทุกคนจะเคยดูช่องแมวไหม นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู อันนี้จะเป็น ที่ฝนเล็บแบบที่มี ทีวีแมวนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นรูนะไม่ใช่ว่า เขาห่อพลาสติกมานะ ตรงนี้เป็นรูนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ นี่ เอาแกะตรงนี้กันเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวมาดู มันจะเป็น นะครับ
ดูสิ
ก็จะเป็นทีวีแบบอย่างนี้นะด้านหลังด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ
ไอ้มันแอบไปทางนู้น จับมันไว้มันแอบไปทางนู้น
เอาเดี๋ยวเอาพลาสติกออก เอาโดน ข้างในอันนี้เขาแถม กัญชามาด้วยนะ กัญชาแมวนะ
มากันใหญ่เลย
แถมกัญชาแมวมานะ
เอาเปิดซองเปิดซองเปิดซอง หันหน้ามาเร็วๆแมวทนไม่ไหวแล้ว
อันนี้ เดี๋ยวเราจะ
ทนไม่ไหวกันแล้ว
ให้ดู
เร็วๆสิ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก่อน รำคาญ ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสโดยการ เอากัญชาแมว โรยแบบนี้เลย
ไปแล้วไปแล้ว ให้ว่องให้ไว แมวจะพุ่งชาร์จ
โอเคครับทุกคน ลองปล่อยแมว
เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้าเข้ากัน
ไอ้ขี้เกียจ
มือนั่นแหละ โรยไปทั่วๆ อ่า
แค่ทั่วๆมันอยู่แค่จุดเดียวเอง
ดูสิอะไรนะ
ปล่อยแมวเลย
ดูสิ
ดูซินะครับว่าตัวไหนจะชอบบ้างนะ ทั้ง3ตัวนี้ จะ มีตัวไหนที่
อ่ะดูดิใครไปก่อนใครไปก่อน
ชอบอันนี้บ้างนะ
ใครไปก่อน
มาดูกันนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูสิดูฟูจิดิ
อันนี้
ว้าว ฟูจิเข้ามาเต็มช่องแล้วไงฮะ
ร้อน
มันเข้าไปจองก่อนเลยอ่ะเฮ้ย
ร้อน
ทีวีแมว
ฟูจิออกมา จิออกมา
ออกมา
เข้าไปใช้บริการแล้ว
เอาฝนเล็บเลย
เออ โอ้
คือลืมบอกว่าอันนี้เป็นทีวีฝนเล็บนะคะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ก็สามารถฝนเล็บได้ทั้งข้างในทั้งข้างนอก
ฟูจิ เฮ้ยรีบเลย
กินน้ำชา ดู
ดูสิ ไหนเอาไป
ฝนเล็บได้ทั้งข้างในข้างนอกนะครับ
อยู่ข้างบนขึ้นไปอยู่ข้างบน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  เฮ้ยเฮ้ยนอนนอน
ฝนเล็บได้ทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็ ข้างๆด้วยนะ ตัวนี้อย่าเพิ่งไปรีวิวอันนั้น
ดูสิ
มารีวิวนี้ก่อน
ดูฟูจิจะยึดแล้วล่ะแม่ว่า
โอ้ย อย่าเข้าไปเต็มช่อง
ฟูจิมันจะยึดแล้ว
นี้ ไปแล้ว ฟูจิเยอะ
เป็นไม่โรยกัญชาข้างบนด้วยอ่ะ
เออ
เดี๋ยว
โรยให้หน่อยสิ
โรยให้ทั่วๆอย่างนี้กระจุกเดียว
แล้วดูดิฟูจิทำเหมือนแบบว่าอยู่อย่ายุ่งของฉัน นี่ของฉัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อาม่าบอกไม่หนุกเลย ทำไมทามาไม่เล่น
มาเล่นหน่อย
ไม่ชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่ ชอบคอนโดที่ตรงนี้แล้วฟูจิชอบ ดีไหม
นี่ทุกคน
ดีไหม
นอนนี่นอนนี่ อ่ะ <laughs> นอนดู เนี่ย หมดแล้วละหมดแล้วละ เดี๋ยวดู
นี่ฟูจิฟูจิฟูจิจองแล้ว
จองแล้ว
ฟูจิจอง
เอา กัญชา
หมดเอาไปหมดแล้วน่ะจิ
กัญชาตกลงหมดตัวฟูจิโอเคครับอันนี้ ก็
ถูกใจแมว
แมวก็ชอบกันนะและตัวที่ชอบเป็นพิเศษนะ นี่ตัวนี้นะครับ ฟูจิชอบเป็นเอาตบหน้าเลย
โอ้
เอ้ยตก
ล่วง
อ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูของเล่นชิ้นที่สองกันนะครับ อันนี้จะเป็นไม้คู่แมวที่ทำมาจาก
ไม่ค่อยชอบ
ขนนกยังอ่ะ
แมว
อะไร
เอ้ยขนนกยูง
นกยูง
ขนนกยัง
ลองวิน มีเสียงแล้วทามามาแล้ว
โอเคนะแป๊บนึงนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มามา
<laughs>
เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะครับ
ฟูจิ ฟูจิ นี่น่ารักดูดิ
แล้ว
ดูดิ
อันนี้ครับก็จะเป็นอ้าว
สวย
ยังไม่หมดเลย
อุ๊ย นี่ธรรมะชอบธรรมะชอบแบบนี้
หามา มาก่อน
พี่วินช้า
อ่ะ
โอจีสนใจบ้างแล้ว
และจีมาละจีมาละ เล็บเล็บเล็บ โอเคครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อะโหลอะโหล
อู้ขนฟูเลยทุกคน
ถึงบ้านยังลูก
โอเคครับทุกคน อันนี้ก็
ถามแม่ฝนว่า อะไรนะแป๊บหนึ่ง
ดีนะ มัน ทำจากขนนกยูงที่แบบนุ่มมากทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ดูนะ เอาขึ้นดิขึ้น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 ดิ ขึ้น แล้วลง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  โอเคนะสำหรับอันนี้ก็ได้เป็นประมาณนี้โอ๊ะทุกคน ผมเพิ่งเห็นมันมีลายตรงนี้ด้วย นี่ทุกคน มันมีลายตรงนี้ด้วย เนี่ย เฮ้ย แมว ออกปะ เอาไว้ฉันเดี๋ยวพี่ อันนี้นะคะทุกคน โอ้ อันนี้ก็จะเป็นขนนกยูง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ รอแป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็นขนนกยูง รอแป๊บนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นขนนกยูงนะครับมันก็จะนิ่มๆนะ แล้วก็แมวก็จะชอบ เนี่ย แมวมัน โดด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 กระโดดดิกระโดดกระโดด กระโดดดิกระโดด กระโดด กระโดดติด ขึ้นขึ้น นี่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 
เขาใส่ไว้ในทีวี
นี่นะครับทุกคนโอ้ฟูจิเข้าไปอีกแล้วครับ โอ้ยมันตุ้ยมันตุ้ยมันตุ้ยมันดินเอ้ยนั่นนั่นนั่นอะ นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา ให้คนอื่นเล่นบ้าง มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา มาเข้ามา เข้าไปทั้งตัว แล้วแนง นี่นะครับธรรมะเข้ามาแล้ว และนามิ โอเคครับ ตอนนี้นะ ก็รีวิวครบ2อย่างแล้วนะ ก็จะมีทีวีแมวแล้วก็ ไม้ตกแมวนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ การรีวิวของเล่นในครั้งนี้ เล็บเหลี่ยมของเราเนี่ย การรีวิวของเล่นในครั้งนี้นะ ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขึ้น สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ถีบด้วย
ครั้งหน้าเราจะ มารีวิวของเล่น แมวอะไรอีก ก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วย แล้วก็นี่ทุกคนเอามาเข้าไปแล้ว
มาก็อยากเล่น
นี่นะกดแล้ว